ไม่กลัวชอบหลอกคนอื่นมากกว่าล้อเล่นไม่เคยเจอเลยครับไม่เคยเจอแม้แต่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้เป็นคนกลัวแต่ก็ไม่ได้เป็นคนลบหลู่กลัวไม่ได้กลัวความมืดไม่ได้กลัวจะอยู่คนเดียวคือบางทีจินตนาการไปแต่เราก็ต้องบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลับตาก็ไม่เห็นแล้วผมว่าผมสวดมนต์ไหว้พระมีของดี ผีคงไม่ทำอะไรผมถ้ามาก็อาจจะแบบเอ่อขอขอส่วนบุญเนี่ยเราก็ภาวนาตามปกติอยู่แล้วเขาถ้าเขาไม่หลอกเราเราก็คงนั่งคุยด้วยผมก็คงอยากรู้ว่าชีวิตตรงนั้นเป็นยังไงหลังจากนี้มันมันมีจริงๆไหมหลังจากนี้ที่เราไม่เป็นคนแล้วเราจะเป็นอะไรแล้วมันก็มันมีคำถามเยอะแยะมากมายผมว่าก็คงคุยกันไม่จบถ้าเขามาดีกับเรานะแต่มาไม่ดีก็หลับตา
ไม่กลัวครับผมเพราะว่าเราแบบคือไม่รู้อะชีวิตนี้ยังไม่ยังไม่ค่อยเจอจริงๆจัง
ส่วนผมเป็นคนชอบเรื่องผีแล้วก็ศึกษาค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องผีและความเป็นไปได้ที่จะมีผีอะไรต่างๆ ก็เลย ก็เลยค่อนข้างที่จะไม่ได้รู้สึกว่ามันน่ากลัวขนาดนั้น
ๆอืม
ขอสามตัวครับ
จริง
ขอสามตัว ขอเลขสามตัวครับ
อ๋อขอน้อย
ถูกแล้วจะเอาไปทำบุญ มีบุญก็จะได้อยู่ต่อชดใช้กรรมไปแล้วมาแลกกันเทรด
อ่าแล้วถ้าหกหลักอ่ะหกตัวถูกหกตัวรางวัลที่หนึ่ง
มันง่ายไป
อ๋อมันง่ายไปอ่าถูกสามตัวดีกว่าถ้าเป็นผมก็นั่นแหละครับขอหกตัวเลยครับแล้วก็ไหนๆก็มาหลอกเราแล้วเราขอแบบว่าเอ้ยขอขอโชคหน่อยละกันเนี่ยขาสั่นแล้วก็บอกว่าขอเลขหน่อยได้ไหมครับ
กับ deep talk กับวิญญาณเป็นไงบ้างอะไร พูดคุยอย่างเงี้ยครับไม่เคยเจอเลย
น้อยครับจริงๆตกใจคนมากกว่าครับเวลาแบบว่ามาแฮ่หรือว่าแบบแอบอยู่ในมุมแบบที่เราไม่ทันตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยจะตกใจมากกว่าผีอีก
เอาเอาอย่างนี้แล้วกันผมผมเคยขับรถไปดีๆ แล้วก็เจอคนจูงจูงจูงเด็กข้ามถนนอันนี้เรื่องจริงเลยครับ ตอนสมัยเรียนสมัยเรียนปตรีที่จังหวัดเลยนั่นแหละก็ขับขับรถไปแล้วก็เห็นเป็นเหมือนผู้หญิงกับเด็กอ่ะจูงข้ามถนนมา ผมก็เลยเปิดไฟสูงเพื่อดูว่ามันใช่หรือเปล่า จังหวะที่เปิดไฟสูงใช่ไหมแล้วกำลังจะขับเข้าไปใกล้ๆอ่ะผมก็เบรกหายไปกับตาเลย ไม่ง่วงไม่ง่วงเลยครับ ใช่แล้วพอผ่านโค้งไปนิดนึงอ่ะเป็นโรงเรียนเป็นโรงเรียนครับเป็นเป็นทางเป็นที่ข้ามถนนโรงเรียน แต่ผมเห็นตอนประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะถามเพื่อนผมถามเพื่อนข้างๆว่าแบบเห็นไหมเมื่อกี้เขาบอกว่าอย่าเพิ่งพูดมึงอย่าเพิ่งพูดไปก่อนไปก่อนตอนเนี้ยแสดงว่าเห็นแหละ ผมอะกลัว แต่ผมชอบฟังชอบเล่า มีโอกาสเจอจังๆก็คงวิ่งแหละครับเอาวิ่งนะฮะอยู่ทำไม ผมวิ่งอย่างเดียวอ่ะ